โดยการร่วมของกรุงเทพมหานครเรื่องที่1เรื่องที่2ก็คือเรื่องระบบไฟฟ้าของเรานะครับไม่ว่าจะตัวสถานีไฟฟ้าส่วนควบคุมระบบจําหน่ายต่างๆไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับและเราก็ตั้งศูนย์บริการประชาชนนะฮะรองรับการแจ้งเรื่องของการไฟไฟ้าขัดข้องตลอด24ชั่วโมงนะครับผ่านเบอร์1130นะครับเรียนมาเพื่อทราบครับ หนึ 1> 1, ของการไฟานครหลวงครับถ้าในส่วนของภูมิภาคไฟฟ้าภูมิภาค1.1.2.9ครับเดี๋ยวฝากทางรัฐมนตรีจิราพรดูเรื่องรัฐมนตรีจิราพรเดี๋ยวฝากดูเรื่องเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดว่ามีไฟฟ้ามีโยธามีในเรื่องของกทม .15 เมื่อกี้แล้วก็เลขอะไรนะคะประชาสัมพันธ์หน่อยว่าตัวเลขรวมเนาะ รวบรวมแถลงรวบรวมขยายผลไปรอบเนึ้อค่ะเดี๋ยวจะรัดรวมอีกรอบเนึ้อให้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มารวมตัวกันค่ะเพื่อจะประชุมในเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะตอนช่วงเวลาประมาณ13นาก30นาทีนะคะเราก็ได้มีการสั่งการทันทีตั้งแต่เมื่อวานนะคะวันนี้ก็มาดูผลติดตามนะคะแล้วก็ดูว่าจะสามารถปรับปรุงแก้ไขตรงไหนได้บ้างนะคะ ก็อย่างตามที่สถานการณ์แผนินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะเราก็ทราบกันว่าเ,เริ่มแรกของการเกิดแผนินไหวมาจากประเทศเมียนมานะคะจนได้ผลกระทบมาถึงประเทศไทยค่ะ mm. โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเมื่อวานที่มีในเรื่องของออตรงตัวตึก ถล่มนะคะเพียงหนึ่งตึกที่เกิดขึ้นก็เป็นตึกที่กําลังก่อสร้างนะคะแล้วก็ตึกอื่นๆในกรทมไม่มีผลกระทบที่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะก็ได้ทราบกันถึงว่าโครงสร้างตึกในกรทมเนี่ยมีมาตรฐานที่รองรับในเรื่องของแผนินไหวไว้อยู่แล้วในกฎของข้อบังคับค่ะตอนนี้ก็เร่งให้ทางกรมโยธานะคะดูในเรื่องของตัวตึกที่ถล่มค่ะว่า เกิดอะไรขึ้นและมาตรการต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ก็จะกลับมา,ารายงานผลอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านี้นะคะว่าเหตุเกิดจากอะไรและทําไมถึงเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็สามารถแก้ไขอะไรต่อไปได้ในอนาคตค่ะหลายพื้นที่นะคะก็ได้รับผลกระทบค่ะแล้วก็สามารถรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนได้นะคะขอย้ําอีกครั้งให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะคะว่า,าจาก การแผ่นดินไหวครั้งนั้นนะคะ after shock เกิดขึ้นประมาณ50ทีแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกหรือไม่ได้รู้ตัวกันแล้วนะคะเพราะว่าความสั่นจาก after shock เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะคะรอบสุดท้ายที่เช็คสัญญาณที่ได้รับการรายงานมาเนี่ยประมาณเชี่ยงคืนของเมื่อวานนี้นะคะซึ่งลิตร์เนี่ยต่ำลงไปถึง1ดน้อยน้อยลงแล้ว1.2ลิตรนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้วนะคะแน่นอนว่ารัฐบาลจะ เยียวยานะคะแล้วก็ดูแลผู้ที่รับผลกระทบทุกอย่างค่ะ mm hmm. เหตุการณ์แผ่นินไหวไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยหรือว่าเกิดขึ้นเป็นประจำในประเทศของเรานะคะ mm hmm. เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามรัฐบาลก็จะใช้ทุกสภาพกาลังค่ะ mm hmm. เพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะให้ปลอดภัย mm hmm. แล้วก็ได้รับการเย e ียวยาให้ได้เร็วที่สุดค่ะ วันนี้ค่ะก็ได้มีการคุยกับทุกภาคส่วนนะคะในเรื่องของทางกทมซึ่งเป็นการดูแลของส่วนหน้าณนะที่เกิดเหตุตอนนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของตอนนี้ที่เรามีกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติซึ่งดูแลกำกับดูแลโดยท่านรองนายกอนุทินเป็นผู้ว่าการเป็นรัฐมนตรีมหาไทยนะคะแล้วก็เป็นผู้บัญชาการของศูนย์นี้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะเมื่อคืนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่ทํางานกันอย่างหนักนะคะแล้วก็ได้มีการเ,าเข้าไปในสถานที่จ,จุดที่เกิดตึกถล่มนะคะตอนนี้เนี่ยก็รอให้ท่านผู้ว่าราชการกรทมนะคะจะถแถลงค่ะว่าท่านผู้ว่าเองต้องการส่วนที่จะได้รับความดูแลอย่างไรบ้างที่หน้าง,งานนะคะไม่ว่าจะเป็นปอ,อพอที่เข้าไปดูแลในเรื่องของ เครื่องมือเครื่องจับการทำงานหนักการกู้ภัยต่างๆนะคะแล้วก็จริงๆมีอาสาสมัครหลายท่านนะคะที่อยากจะช่วยนะคะตอนนี้เนี่ยก็เลยจะพยายามให้ท่านผู้ว่าเนี่ย เคลียเรื่องงานทั้งหมดว่าโฟจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้างและต้องการความช่วยเหลือด้านไหนบ้างเดี๋ยวท่านผู้ว่าการทมจะเป็นคนแจ้งนะคะว่าต้องการความช่วยเหลือด้านไหนบ้างตรงไหนบ้างเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนอีกหลายท่านนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะตอนนี้เนี่ยแต่ว่ามันมีในเรื่องของวัสดุก่อสร้างที่อันตรายแล้วก็เครื่องมือหนักที่อยู่ตรงนั้นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทางท่านผู้ว่าการทมจัดโฟตรงนี้ให้ดีเพื่อจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ตรงไหนที่สามารถเข้าไปได้หรือเข้าไปไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเขตอันตรายนะคะที่ไม่อยากให้อาสาสมัครเนี่ยเข้าไปแล้วก็ยังไม่ได้รีจสริสเตอร์อันนี้จะเกิดอันตรายต่อตัวพี่น้องประชาชนได้นะคะอันนี้ก็ขอให้ทางผู้ว่าจะเป็นคนแจ้งอีกทีค่ะแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าเหตุการณ์แผ่นินไหวที่ไประเทศไทยตอนนี้นะคะได้สงบลงแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการ ตรวจในเรื่องของตึกต่างๆที่ตอนนี้ก็จะมีผู้ดูแลตึกของแต่ละตึกอยู่แล้วนะคะก็สามารถแจ้งพนักงานที่อยู่ในตึกได้เลยเพราะวันจันทร์นี้ก็จะมีการกลับเข้าไปทํางานกันนะคะขออนุญาตอีกครั้งว่าสถานการณ์ตอนนี้สงบแล้วปลอดภัยแล้วนะคะผู้ที่อยู่ข้างนอกสามารถ กลับเข้าที่พักอาศัยของตัวเองได้นะคะส่วนผู้ที่อยู่ในตึกสูงรอของตึกสูงของตัวเองที่มีผู้ตรวจนะคะได้รับแจ้งแล้วว่าตึกสามารถปลอดภัยกลับเข้าไปได้ก็กลับเข้าไปได้เช่นกันแต่ว่าที่พักอาศัยที่ไม่ใช่ตึกสูงกลับเข้าไปได้ทุกท่านแล้วนะคะวันนี้ก็ยังมีอีกคืนนะคะที่สวนสาธารณะสวนสาธารณะทั้ง5ส่สวนในกรุงเทพมหานครจะเปิดย4ิบชั่วโมงนะคะเรามีในเรื่องของตำรวจที่ดูแล ตลอดที่ส่วนสาธารณะนะคะเพราะฉนั้นก็พี่น้องประชาชนก็สามารถอรอหรือว่าเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจในส่วนสาธารณะได้นะคะวันนี้ก็มีการดูแลจากรัฐบาลอ,อย่างเต็มที่ทุกรูปแบบค่ะในเรื่องของออการเยียวยานะคะก็จะเดี๋ยวออกมาว่ามีพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างอันนี้อันนี้เนี่ยรัฐบาลจะออกในเรื่องของมาตรการต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญคำถามของสื่อมวลชนได้ค่ะค่ะพี่พี่สอสกชนช่ะ ถ้าไม่มีสอบถามก็ไม่เป็นไรค่ะ,คะเพราะเพิ่มมีเทคนิคตรงนี้ด้วยก็เลยคิดว่าถ้ามีเรื่องของเทคนิคก็จะได้ตอบได้ไม่มีเนะโอเคค่ะถ้าไม่มีก็ขออนุญ,ญาตปิดประชุมค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ